คุณผู้ชมคะมาที่เกาะมิยาจิมะเนี่ยเขาต้องทานหอยนางรมแต่ว่าที่เนี่ยเขาไม่ทานหอยนางรมสดๆเหมือนบ้านเราเขาจะเอาหอยนางรมเนี่ยมาย่างแบบทั้งเปลือกแล้วเราค่อยมาบีกินแล้วก็จิ้มโชยุเอาเป็นฝรั่งกินยากแค่ไหม
อ๋อโดนตัดหน้าตอนสมัย
ยายากลูก พ่อเขาตามมา เก่งกับเด็กกับคนแก่ในที่แคบและคนกันเอง
อะไรอะไร ต่อต่อ
ผู้ชมกินหอยกันสิคะ ฮ่า อร่อยไม่น่าเชื่อเลยแก มันนิ่มอ่ะ แล้วมันคาวๆนิดๆแล้วมันแบบ มันดูดดูดมันดูดดูดมันดูดลิ้นฉันน่ะ กินแล้วนะ
เออ
ซอสเปรี้ยวดีมาก
ตอนนี้เรามาอยู่ในแหล่งช้อปปิ้งแล้วฮะแหล่งคนเยอะนี่เดินสวน
อาหารเยอะมากนี่
เดินสวนกันมาอื้อไปหมดฮะ
เราเดินสวนทางเข้าวะ
ใช่ไปซื้อครับของที่ระลึกของอะไรมีหมดฮะที่นี่เป็นของเกาะมิยาจิมะนี่แห่งนี้ โมมิจิมันจุอ่า
ทำไม กะอะไรชื่ออะไรนะ
โมมิจิ
อะไรนะ
มันจูขนมไงขนมโมมิจิ
โมมิจิมันจู เป็นขนมแป้งแล้วมีถั่วแดงข้างในใช่ไหม
ใช่ ใช่ฮะ
ทำไมวิธีการทำมันเหมือนอยู่ในยาน Star Wars อย่างงี้วะ
เออ
มันมีเครื่องยนต์ที่เป็นแปรงลงไปละทาน้ำมัน หยอดแป้งหยอด
มีเช็ดเช็ดเช็ด
มีตังค์ไหม
มีสิ
พี่อะ
ไม่ใช่เขาไม่ขายตรงนี้
มันเหมือนรสชาติเหมือนนมไข่ที่มีไส้แกรู้สึกปะ เคยกินนมไข่ปะเนี่ย
มันไม่ฝืดคอ
มันไม่ฝืดคอเท่านมไข่
ใช่ มันไม่ฝืดคอ
เยอะไปเขาเลยไงกินกับชาเขียวร้อนๆไง
อืมไม่รสชาติครับผม
ข้างหลังเป็นสวนแบบญี่ปุ่นค่ะ แล้วเขาก็มีปลาคาร์ฟตัวใหญ่กว่าหมาป่าอีกอะ
เออใช่
ซันนี่บอกว่าเขาอาจจะ
ใหญ่กว่าบ้านผมอีก
เออเขาอาจจะมีเด็กใส่ชุดปลาแล้วลงไปว่ายแล้วขึ้นมาเป็นรอบๆเพราะตัวใหญ่มาก
อ่า กลับมาแล้วฮะ
กลับบ้าน อิวาคุนิอิวาคุนิอิวาคุนิพูดรัวๆไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะอิวาคุนิมีอะไรที่สวยงามมาก แต่ว่าเรากำลังนั่งรถไฟไปประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วเดี๋ยวเราก็ถึงพอถึงเราเที่ยวอิวาคุนิกัน ชัดมากเลยอ่ะ แต่ไม่รู้จะเขาพูดอะไรอ่ะ มัน search ทีวีได้ทั่วโลก
แล้วจะดูทำไม
เรานั่งรถไฟมาลงที่อิวาคุนิยี่สิบนาทีแล้วแล้วเดี๋ยวเรานั่งรถต่อไปอีกยี่สิบนาทีตั๋วก็ ไปกลับ
โดนไปคนละสี่ร้อยแปดสิบ
อุ้ยเรารวยจะตายเราเป็นคนรวยกันขึ้นไปเที่ยวกัน
เยน ใช่ ใช่ ยี่สิบนาทีใช่ไหม
อืมไหวนะ
ไป ต่อแล้วต่อเรืออะไรต่อมาเนี่ย
น่าน่าจะต่อมอไซค์
อ๋อโอเคเออต่อมอเตอร์ไซค์ได้
บ่นจริงนะ
เร็วๆขึ้นทางไหนอะ
ทางนี้อุ้ยทางไหนไม่รู้ขึ้นทางไหนไม่รู้
ไหนลง <laughs> เราดูห่วยที่สุด
เออ
หลังจากลงรถบัสมานะครับเดินมาประมาณ สิบสองก้าว
ตกใจมากว่ามันอยู่ข้างหน้าเราแล้ว
ถ้ามันใกล้กันขนาดนี้เนี่ยจะเห็นสะพานคินไตเคียว
ความเจ๋งของมันคืออะไรทำไมเราต้องมาดู
มันคือมันเป็นสะพานไม้ที่ไม่ใช้ตะปูสักตัวเดียวครับ
จริงเหรอแล้วเขาทำไงวะ
สร้างมาแล้วสามร้อยกว่าปีเขาใช้ เข้าสลักเอาแล้วสมัยก่อนเขาอนุญาตให้แค่ซามูไรเท่านั้นที่เดินได้แต่เดี๋ยวนี้สามร้อยเยนก็เดินข้ามไปแล้ว
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
เขาเก็บค่าเดิน
แรงอ่ะฝากไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีว่า
เดินข้ามสะพานเก็บเงินด้วยนะฮะ
เออสะพานข้ามแม่น้ำแควของเราเนี่ยเราจะเก็บเงินบ้างอะไรบ้างนะ
ใช่
ไม่ใช่โชว์ระเบิดสะพานอวดอย่างเดียวเราต้องเก็บเงินเขาด้วยอันนี้มีอะไร
<laughs>
มีวางไว้เฉยๆมีอยู่ห้าอัน
ใช่ มันอยู่มานานนะหลายปีมาก
แม่น้ำแควก็นาน เอ๊ะ ซันนี่ซี
ว่า
ตะปู หมึดอยู่ โกหกเหรอ
ไม่ใช่
แกโกหกฉันแล้วคนดูเหรอ
เออว่ะ มีทุกที่จริงฮะ
ไม่มีตะปูเมื่อไหร่แผ่นหนึ่งมึงมีเอ้ยแผ่นหนึ่งมีสามสาม
ไม่ใช่มันนานแล้วไงสมัยก่อนเขาอาจจะไม่ใช้ตะปูก็ได้เขาอาจจะไปแบบสลักสลักสลัก
แผ่น บันไดขั้นหนึ่งมีเก้าเว้ย
ฮะ แล้ว
มีกี่ขั้น ทำไมต้องโกหกอ่ะเป็นนิสัยหรือว่าเป็นตอนโต
ไม่ได้โก ไม่ใช่มัน สมัยก่อนไม่มีจริงๆครับผมแต่ว่าสมัยนี้มันคงแบบบูรณะใหม่ซ่อมแซมนะมีเหล็กมีอะไรด้วยสมัยก่อนมีพื้นอย่างนี้มีแกรนิตมีคอนกรีตนี่ไหม
แล้วเรานั่งรถมาดูไอ้เนี่ยเหรอ
ใช่
ที่เขาซ่อมแซมเพราะอะไร
แต่ย้อนนั่ง time machine ย้อนกลับไปมีตะปูไหมล่ะ
ทำไมต้องโมโหอ่ะ ฉันนี่
ไม่จับ
<laughs>
อะไร
พอใส่ฮูดแล้วเหมือนริฮันน่ามะ
เขาเหมือนลิงว่ะ
เจนนี่
ฮะ
หนูพยายามทำอะไรลูก
วิ่งไง
วิ่งทำไม
อ่ะก็ทำให้มันมีอะไรให้มีอะไรทำไงแกช่วยทำอะไรงัดตะปูตอกสร้างสะพานใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
ทำไมต้องโวยวายอ่ะ
มันมันมีอะไรทำเลยอ่ะก็มายืนดูเฉยๆครับผม
คือ ที่มันนิ่งอ่ะคุณผู้ชม เราสองคนก็กลัวว่าพอที่นิ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมจะลุกไปฉี่แล้วไม่กลับมาอีก
ใช่ ใช่ฮะ
หรือเปลี่ยนช่องเพราะรีโมทมันใกล้มือมากเราก็เลยพยายาม กลับมา ทำอะไรก็ได้คุณผู้ชมสนุกที่สุด
ใช่ครับ เราสร้างสะพานอีกอันหนึ่ง
อย่าลืมว่าซันนี่เขาเท่จะตายเขายอมทำอย่างนี้เพื่อรายการเรา เนาะ ไป